แยกขยะวาระชาติ เริ่มที่บ้าน เริ่มที่เรา สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการลด แยก แลกความสะอาด ดิฉันเด็กหญิงทรงพรศรีเพชรแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงบุญญอรพุทธชัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชฎาพัฒนาบุรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
และกับผมเด็กชายธีรการศรีกัน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
สภาพปัญหา ประเด็นปัญหาเกิดจากการมีปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นในชุมชน โดยสาเหตุเกิดจากครัวเรือนขาดความรู้ ความเข้าใจในการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และขาดจิตสำนึกถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อมต่อพื้นที่ที่อยู่อาศัย จากการรวบรวมข้อมูลจากสำนักงานเทศบาลตำบลโนนทองพบว่าในเขตเทศบาลตำบลโนนทอง มีปริมาณขยะเฉลี่ยเดือนละ 77.5 ตัน และไม่สามารถกำจัดขยะทั้งหมดได้ เนื่องจากครัวเรือนไม่ทำการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง จึงทำให้มีขยะสะสมจำนวนมาก
ว้ายแย่จัง
เราจึงแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยการรณรงค์ให้ชุมชนคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ลดการใช้และนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
การตรวจสอบนโยบายสาธารณะ โครงการของเราได้ศึกษาและค้นคว้าจากแหล่งสถานที่จริง ได้รับข้อมูลจากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี และได้รับข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้าน บ้านท่าโปงทอง หมู่ที่ 5 ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี โครงการของเราได้สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานรัฐ คือ โครงการทำความดีด้วยหัวใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม พ.ศ. 2561 มาตรการที่เลือกมาใช้ในการทำโครงการลด แยก และความสะอาด คือ มาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ เป็นโครงการที่สนับสนุนและพัฒนานโยบายเดิมที่มีใช้อยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น แก้ปัญหาได้จริง และมีแนวทางปฏิบัติที่ดีขึ้น
โอ้โห นโยบายในชั้นเรียน ทุกท่านคะ โรงเรียนของเราได้รณรงค์ส่งเสริมการลดปริมาณขยะให้ทุกครัวเรือนในชุมชนเขตบริการของโรงเรียน โดยการแยกขยะก่อนทิ้ง ลดการใช้ นำกลับมาใช้ใหม่ ด้วยการปฏิบัติจริง การคัดแยกขยะก่อนทิ้งจะไม่เกิดการปนเปื้อน ทำให้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูง สามารถนำไป reuse recycle ได้ง่าย รวมทั้งปริมาณขยะที่จะต้องนำไปกำจัด ก็มีปริมาณน้อยลง โดยความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน ยังนะคะยังไม่หมดเพียงแค่นี้ นโยบายนี้สามารถใช้ได้กับทุกครอบครัว ทุกเพศ ทุกเชื้อชาติ และทุกศาสนา ประกอบด้วยกิจกรรม 3 กิจกรรมดังนี้ 1. ลดการใช้ 2. แยกขยะในครัวเรือนก่อนทิ้ง 3. นำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
แผนปฏิบัติการโครงการลดแยกแลกความสะอาด สามารถปฏิบัติได้จริง โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเทศบาลตำบลโนนทองและชุมชน ร่วมมือกันระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงความสำคัญที่จะต้องคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ลดการใช้ ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ โดยโรงเรียนให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ และนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของใช้สอยต่างๆ ให้แก่นักเรียน แล้วนักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลสู่ครัวเรือน และขยายผลสู่ชุมชนต่อไป ในการทำโครงการครั้งนี้ เราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเทศบาลตำบลโนนทอง วัดป่าแก้ววันทา โรงเรียนบ้านท่าโปงทอง และประชาชนในชุมชนบ้านท่าโปงทอง โดยไม่มีเจ้าหน้าที่ใดมาต่อต้าน จากแบบประเมินความพึงพอใจของคณะครู นักเรียน และประชาชนในชุมชนบ้านท่าโปงทอง พบว่ามีความพึงพอใจในการจัดโครงการลดแยกแลกความสะอาดร้อยละ 95
เยี่ยมไปเลย สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ